สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี หกห้า ครับ วันนี้ผมพามาดูจำปาดะครับ จำปาดะนี้ อายุของเขากว่าจะเป็นลูกได้ตั้งแต่เราปลูกนะครับ ก็ใช้เวลา เจ็ดถึงแปด ปี แต่ตัวนี้ใช้เวลามา แปด ปีแล้วครับ แปด ปีแล้ว แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกก็ได้เป็น ห้าหก ลูกครับ ซึ่งจำปาดะนี้ เขาจะอยู่ในภาคอีสานครับ ผมเอามาปลูกในภาคอีสาน แต่จริงๆแล้วพื้นเพของจำปาดะอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ อันนี้ผมเอามาปลูกในทางภาคอีสานว่า จะเกิดไหมจะเป็นไปได้ไหม แล้วก็คนส่วนมากก็คือ แถวภาคกลางอาจจะรู้จักนะครับ แถวภาคอีสานก็ อาจจะรู้จักน้อย แต่จำปาดะเนี่ยคล้ายๆกับขนุนครับ คล้ายๆกับบักมี่นี่แหละ อ่าแต่ว่ารสชาติของเขากลิ่นของเขา จะแตกต่างกันมากครับ อันนี้กลิ่นก็จะหอม หอมไปทั่วเหมือนกับกลิ่นของทุเรียนที่หอมไปกระจายไปทั่วนะครับ อันนี้ก็กระจายกลิ่นของเขาเหมือนกันไปทั่วเลย แล้วมาแปรรูปทำเป็นขนมได้ครับ เราใช้แป้ง ที่ผสมไปใช้กับกล้วยทอดหรือกล้วยแกะนะครับใช้แป้งเดียวกันแล้วก็มาทอดเป็นขนมจำปาดะได้ ซึ่งตัวนี้ก็ถ้าเรามาปลูกที่นี่ได้ขยายพันธุ์ได้วันข้างหน้า เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ว่าเราจะทำเขาขึ้นมาได้หลายๆต้นนะครับ ข้อ ทั้งหมดข้อ ผมได้เอาไอ้ผลไม้ทางภาคใต้ไม่ว่าจะเป็น พวกผัก พวก ไม้ยืนต้นไม้ป่าหรือว่าไม้ผล ผมเอามาไว้รวมเป็นแหล่งเดียวที่เดียวกัน เพื่อจะสร้างความสมดุลทางธรรมชาตินะครับให้มันเกิดระบบ นิเวศของมันและก็ให้เกิดการหมุนเวียนปรับเปลี่ยนฤดูกาลในการออกลูกออกผล เพื่อที่เราจะอาศัยอยู่ในกับ ธรรมชาติเหล่านี้ได้ไม่ใช่ธรรมชาติเข้ากับเรานะครับเราต้องเข้ากับธรรมชาติเหล่านี้ได้แล้วก็ ปรับตัวเข้าหากันนะครับ อ่านี่คืออีกตัวหนึ่งที่ผมทำขึ้นมา แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ที่ สร้างขึ้นมาแต่เรายังไม่ได้ทำคลิปถ่ายทำหรือว่า อ่ายังไม่ได้เปิดตัวเปิดเผยโน่นนี่นั่นอีกหลายอย่างเช่นว่าลองกองอะไรแบบนี้เราก็ยังไม่ออกลูกแต่ก็ปลูกพร้อมกันก็รอลุ้น ปีนี้หรือปีหน้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ